ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีธนูครับในเดือนมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับ ราศีธนูเนี่ยนะ ต้องบอกว่าอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะใกล้ละ ใกล้ที่จะผ่านพ้นเรื่องร้ายๆใกล้ที่จะ พบเจอกับฟ้าหลังฝน ใกล้ที่จะ ได้เจอกับแสงสว่างสักทีนะครับ อีกอึดใจเดียว นะนั่นหมายความว่ามันก็ยังต้องมีเหลี่ยมที่ต้องอดทนกันหน่อยนะครับยังต้องเหมือนกับรถ ที่แบบ ขับมาแล้วก็มีเข้าโค้งขึ้นเขาลงเขา เป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วก็ยากลำบาก ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือถ้าจะเป็นโค้งท้ายๆแล้วนะ โค้งท้ายๆแล้วเกือบจะสุดท้ายแล้ว ที่ ราศีธนูจะได้ หลุดนะครับจากอะไรที่มันหนักหน่วงนะครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าหลายเรื่องหลายราวธนูนี่หนักอยู่นะครับ ดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพอริยังเจอกับอุปสรรค การต้องแก้ไขการต้องฝ่าฟัน พอสมควรบางคนฝ่าฟันเรื่องหนี้สินบางคนฝ่าฟันเกี่ยวกับเรื่องของ ศัตรู คู่กรณี คนที่ไม่ชอบเรานะครับ บางคนก็ ฝ่าฟันในทุกๆมิติของชีวิตเลยนะภาพรวมของชีวิตเลย บางคนก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ บางคนถึงขนาดมีการผ่าตัดไปแล้วนะครับราศีธนูนะอ่า คราวนี้เนี่ย ในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภา พฤษภาครึ่งเดือนนะครึ่งเดือนแรก มันก็จะต้องมีอารมณ์แบบนี้แหละ มีนาเนี่ยก็ยังเป็นอยู่นะครับ แต่ข้อดีเนี่ยของในเดือนมีนาคมเนี่ยคือสิบเอ็ดมีนาคม ดาวพฤหัสจะเริ่มเดินหน้า นั่นหมายถึงว่าการที่เขาอยู่ในตำแหน่งภพอริเนี่ย มันยังมีปัญหาอยู่คุณยังอยู่ใน ในวังวนของปัญหา แต่เมื่อดาวเริ่มเดินหน้าหมายถึงมันเริ่มมีทางออก มันเริ่มมีความคืบหน้าในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตปัญหาเรื่องงานเรื่องความรักอะไรก็ตาม มันเริ่มจะมีทางออกเข้ามาแล้ว นะมันเริ่มสามารถที่จะ เดินหน้าไปได้ นะครับมันไม่หยุดอยู่กับที่แล้วนะฮะ นั่นคือข้อดีแต่คุณจะหลุดจริงๆ พบกับความสำเร็จ กับความสบายใจจริงๆ นั่นต้องรอถึงหลังวันที่สิบสามพฤษภาคมหกแปดนี้แหละ อีกประมาณไม่ถึงสามเดือน นะครับมันก็จะหลุดจากความทุกข์ละ นะหลุดจาก ปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจร ยกย้ายนะครับ เข้ามาเล็งดวงชะตา นะ แล้วก็จะอยู่ยาวหนึ่งปีนะเพราะนั้นเนี่ยอีกนิดเดียว ใกล้แล้วราศีธนูหมอแมนถึงได้บอกว่า มันใกล้แล้วมันเหลืออีกไม่กี่โค้งจะเป็นโค้งสุดท้ายที่คุณจะแบบ ยกภูเขาออกจากอกได้นะครับ คราวนี้ในช่วงเดือนมีนาคมจะเริ่มกระเตื้องหลังวันที่สิบเอ็ดนะปัญหาต่างๆหรือชีวิตต่างๆจะรู้สึก คลี่คลายนะครับอารมณ์ จะรู้สึกดีขึ้นจะรู้สึกว่าปลอดโปร่งมากขึ้นแต่ยังไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะดีขึ้นหลังวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับ เรื่องการงานราศีธนูเนี่ยนะ ต้องบอกว่าช่วง วันที่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับทานโทษยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ จนถึงสิบหกมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ราศีธนูก็ จะต้องอดทนนะครับมันอาจจะเป็นการทิ้งทวนที่ไม่ค่อยสวย นะกับเรื่องราวกับปัญหาชีวิตเรื่องงาน เรื่องเอกสาร เรื่องการประสานงานต่างๆนะครับมันก็สอเขาที่จะมีปัญหา การงานของคุณนะครับ พูดง่ายๆว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหาย มันมีโอกาสที่แบบเอาง่ายๆว่าใครที่ สุ่มเสี่ยงนะใครที่มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องงานเนี่ยนะครับก็ถึง ขนาดที่ว่ามีโอกาสที่แบบ เกิดความเสียหายในเรื่องงานแบบมากๆได้เลยนะครับ นะหรืออาจจะแบบใครที่มีมี สายป่านไม่เพียงพอเนี่ยมีโอกาสตกงานได้เลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการแช่งกันนะ แต่ว่าดาวการงานราศีธนูเนี่ย จะไปตกตำแหน่งนิดก็คือเสื่อมนะครับ แล้วก็ประเกษตรก็ไม่สมบูรณ์ แล้วเจอกราหูด้วย <laughs> บางทีเนี่ย เส้นสายก็ไม่มี นะครับมีคนที่เขามีแบบบางทีอาจจะต้องเจอกับอำนาจมืดนะอำนาจมืดหรือคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่าเราแล้วก็ทำให้เราต้องลำบากนะครับเรื่องการงานครับราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกมีปัญหาเยอะครับ นะใครค้าขายชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกทำใจหน่อยครับ ทำใจหน่อยครับเป็นช่วงที่แบบ โอ้โหเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็ มีปัญหามีความติดขัดนะครับ แต่นะถือว่าโชคดี อานิสงส์นะครับที่ดี ในช่วงที่ดาวประจำตัวเริ่มจะเคลื่อนย้ายยังอยู่ในภพอรินะแต่เริ่มเคลื่อนย้ายคือวันที่สิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันที่สิบหกเนี่ย ดาวการงานขยับถอยหลังมาเป็นเทวีโชค ถึงแม้ถอยมาแล้วจะมาหยุดนิ่ง แต่ว่าตำแหน่งเป็นเทวีโชคนี่คือโชคดีมากๆนะครับ คุณจะ มีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลือ มีคนที่มา support เรื่องงานจากที่มีปัญหามีความติดขัด ถ้าผ่านพ้นวันที่สิบหกไปได้ งานจะถูกแก้ไข ไปในทิศทางที่ดี นะครับ การงานจะมีความราบรื่นมากขึ้น จะไม่ติดขัดเหมือนเดิมอีกแล้ว เรื่องการติดต่อประสานงานต่างๆ จะค่อนข้างทำได้ดี มีความลื่นไหล นะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะถูกแก้ ไม่ว่าแก้ด้วยอะไรก็ตามแหละ จะมีคนมาช่วย จะแก้ด้วยตัวเราเอง หรือจะแก้โดย ระยะเวลา นะครับ แต่มันจะถูกแก้ แล้วครึ่งเดือนหลังจะเป็นช่วงที่ ราศีธนูค่อนข้างจะได้หายใจหายคอพอสมควร ถึงแม้จะไม่หลุดจากปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หลุดมาเกินครึ่งนะครับ ก็ ถือว่าดีนะ ถือว่าโอเคนะ คือมันไม่ได้จมไปตลอดทั้งเดือน ถ้าเกิดจมไปตลอดทั้งเดือนแล้วเหนื่อย อ่ะ บางทีก็จะเกิดความเครียดนะครับ เท่านี้ก็เครียดพอแล้ว ราศีธนู ดาวเสาร์เป็นสามแก่ลัคนา เออ เท่านี้ก็เครียดพอแล้ว บางทีก็ต้อง ต้อง ทุกข์ ต้องเครียดเกี่ยวกับการต้องออกไปเจอผู้คน ต้องออกเดินทาง ธนูช่วงนี้อาจจะ รู้สึกว่าหนักแล้วก็เหนื่อยในการที่จะต้องไปพบเจอคนนั้นคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมจะปรับตัวดีขึ้นในเรื่องการงานนะครับ ต่อมาเรื่องของเงินเงินทองทอง ราศีธนูเนี่ยจัดว่าเป็นคนที่มีความ วิริยะอุตสาหะ ในการหาเงิน มีความอดทน ในการหาเงิน บางครั้งเนี่ย วิธีการ ช่องทางในการหาเงินของชาวราศีธนู อาจเป็นวิธีการเก่าๆ ช่องทางเก่าๆ ที่คุณเนี่ยคุ้นเคยนะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ถ้ามันสามารถทำเงินให้คุณได้ เอ่อ คนที่ต้องเดินทางนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ราศีธนูถ้าเดินทางแล้วจะได้เงิน อ่ะ ถ้าเดินทางแล้วจะได้เงิน ถึงแม้ว่าการเดินทางนั้นเนี่ยจะนำมาซึ่งแบบเราอึดอัด เราเครียด เราไม่ค่อยอยากจะไป หรือบางทีไปก็ต้องมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่หนักหนา ต้องมีการออกไปพบปะพูดคุย นะกับลูกค้าบ้าง อะไร อะไรบ้างหลายๆอย่าง แต่ว่ามันก็เป็นผลดีกับเรา แต่หนักหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่ก็เป็นผลดีกับเรา นะครับ ทำให้ได้เงินได้ทองกลับมา เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องบอกว่าเอาใจช่วยนะ อย่าเพิ่งเบื่อในการที่จะต้องออกเดินทางหรือพบเจอกับสังคมใหม่ๆ เพราะนั่นคือช่องทางทางการเงินของคุณนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อ <laughs> เอ่อ เรื่องของ เอ่อ ความรักนะครับ ความรักความสัมพันธ์ เรื่องความรักเนี่ยต้องบอกว่า นะ อดทนหน่อย มันอาจจะมีสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน ในช่วงครึ่งเดือน อ่า ของเดือนมีนาคมเนี่ย อาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน การสื่อสารกันที่ผิดพลาด ไม่เข้าอกเข้าใจกัน คิดคนละอย่าง มีเหตุผลกันคนละแบบ มีความเชื่อกันคนละแบบ มันสามารถเกิดขึ้นได้ แต่ต้องอาศัยการรับฟัง ดาวพุธเนี่ย เป็นดาวคู่ครอง ดาวปัตตนิ ดาวพุธ ถ้าทะเลาะกับแฟนเมื่อไหร่ มีผลกับงานเดียวนั้นเลยทันทีนะ ถ้ามีปัญหาส่วนตัวทะเลาะกับแฟน จะมีผลเกี่ยวเนื่องกับงานทันที ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่แล้ว หรือเป็นคนที่โสดอยู่ก็ตามนะครับ ยิ่งถ้าเกิดคู่ของคุณเนี่ย เป็นหุ้นส่วนในธุรกิจด้วย อันนี้ยิ่งหนักนะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ย ก็สอกเขามีปัญหา การพูดการจาไม่ค่อยจะเข้าหูนะ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาบางที คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง มันพูดกันคนละภาษานะบางทีนะครับ ถ้าคุณเนี่ยมีสติให้มากพอ มีความใจเย็นนะครับ ถ้ารู้ว่าพูดอะไรไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ส่งผลดี ให้คุณเงียบดีกว่า ถ้ารู้ว่าเอาข้อมูลอะไรขึ้นมาพูดหรือขุดคุยฟื้นฝอยหาตะเข็บขึ้นมาแล้วทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงเนี่ย อย่าคุยเลยดีกว่านะครับ พูดให้น้อย ฟังให้เยอะ นี่คือราศีธนูในเดือนมีนาคมที่คุณต้องทำ พูดให้น้อยเพราะอะไร เพราะดาวพุธซึ่งเป็นดาวคำพูดเนี่ยนะครับ มันโคจรเสียอยู่ครึ่งเดือนน่ะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยพูดอะไรก็พูดไม่เข้าท่า พูดก็ไม่ค่อยจะเข้าหูคนรอบข้าง หรือว่าพูดอะไรไปก็ หรือแม้กระทั่งแสดงอะไรออกไป เกิดปัญหาทั้งหมดเลย อ่า เกิดปัญหาทั้งสิ้น ต้องพูดให้น้อย ฟังให้เยอะ มีความเข้าใจนะครับ พูดเพราะๆ พูดดีๆ แล้วจะดี ครึ่งเดือนหลัง ดาวดวงนี้ถอยหลังมาเป็นเทวีโชค อยู่ในเรือนสหัชชะ การติดต่อสื่อสาร การประสานงาน การพูด การจาการใช้คำพูดของเราเนี่ย มันจะส่งเสริมกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเยอะเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ามีสิ่งที่อยากจะพูด เก็บไว้พูดตอนครึ่งเดือนหลัง <laughs> อย่าเพิ่งไปรีบพูดช่วงครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนแรกพูดไปแล้วก็หลังแต่จะมีปัญหา พูดไปแล้วก็อีกฝ่ายนึงก็ไม่เข้าใจ ในเจตนาของเรา เขาไม่เข้าใจ เขามีเหตุผลของเขา เป็นหลัก เราก็มีเหตุผลของเรา แต่สิ่งที่ จะทำให้เขาฟังเรามากขึ้น แล้วสิ่งที่ทำให้เรานั้นพูดไปแล้วมีน้ำหนักมากขึ้น คือช่วงเวลา นะ แนะนำให้ พูดหรือเจรจา ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีที่สุด ดาวพุธนั้น สถิตเป็นเทวีโชคนะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนสาชะ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งการเข้าไปติดต่องาน การประสานงานต่างๆ ข้อมูลเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ย มันจะดีแล้วมันจะถูกต้อง ก็คือช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะครับ มันจะล้อกันเลยระหว่างเรื่องการงานกับ เรื่องคู่ครอง นะครับ คำว่าล้อกันก็หมายถึงว่ามันไปด้วยกัน มันควบคู่กันไปนะครับ เป็นเส้นขนานกันไปไปคู่กันเลยนะครับ ราศีธนูจะเป็นราศีที่ ถ้างานดีแสดงว่ารักปัง นะ ฟังให้ดีนะ ถ้างานดีแสดงว่ารักปัง แต่ถ้างานพัง แสดงว่า รักก็ร่วงเหมือนกัน นะ มันคือดาวดวงเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้ยึดตามนี้นะ ถ้างานดีรักปัง ถ้างานพังรักร่วงนะ เออ ควบคู่กันไปนะครับ คราวนี้ต่อมาเนี่ย อ่า อ่า ฝากนิดนึงเรื่องของ อ่า การ ถูกชักชวนไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรต่างๆ ถ้า ถ้าคุณเนี่ยมีแพลนที่จะ ร่วมหุ้นหรือว่าเซ็นสัญญาอะไรนะ บางอย่างเนี่ยนะ ให้ทำหลังวันที่สิบหก นะครับ หลังวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ เพราะว่าก่อนวันที่สิบหกนั้น ดาวการเซ็นสัญญานั้น โอ้ตกไปคำว่าเสื่อมถอย แล้วก็คำว่าตกต่ำ เพราะฉะนั้นไม่ ไม่เหมาะเลยนะครับ แต่หลังวันที่สิบหกแล้วเนี่ย ดาวตรงเนี้ยนะ ไปตกอยู่ที่เทวีโชค แสดงว่าต่อให้เซ็นแบบ เซ็นมั่วๆ หลับหูหลับตาเซ็น <laughs> ก็ได้ผลประโยชน์ที่ดี <laughs> ที่เหมาะสม อ่า ช่วงครึ่งเดือนหลังนะ เออ นะ แต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ก็พยายามประวิงเวลา <laughs> พยายาม เลื่อนๆไปก่อน อย่าเพิ่งเซ็นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพครับ ชาวราศีธนูเนี่ย เอ่อ แล้วธนูนี่ก็เป็น ก็ต้องบอกว่าได้เป็นราศีที่ นะ อยู่กับอาการเจ็บป่วย นะ สุขภาพไม่ค่อยจะดี โดยเฉพาะคนที่อายุสักประมาณสัก สามสิบห้า สี่สิบ ขึ้นไปอ่ะนะครับ ราศีธนูเนี่ย ก็ ต้องดูแลสุขภาพหน่อยนะครับ บางคนอาจจะผ่าตัดไปแล้วด้วยซ้ำ บางคนก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น กินยาแทนข้าวนะ บางคนนะ อ่า มี มีอุปสรรคเรื่อง เรื่องสุขภาพนิดหน่อย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นไปได้หมดเลย ระบบทางเดินหายใจ อ่า ระบบ อ่า เกี่ยวกับการ อ่า เขาเรียกว่าพวกอวัยวะภายในนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องเลือดเลย อะไรอย่างงี้ เกี่ยวเรื่อง อ่า ของมีคม อ่า อาจจะมีการผ่าตัดอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นนะนะ ธนูนะ แล้วก็อุบัติเหตุต่างๆ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นะครับ ซึ่งอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยบางที พูดง่ายๆว่าก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นทั้ง จากตัวเราเองและจาก ปัจจัยอื่นรอบข้างด้วย จากคนอื่นด้วยนะครับ นะ อะไรที่เลี่ยงได้ ถ้าเป็นชนวนเหตุแห่งการเกิดการทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ เพราะถ้าปล่อยให้เกิดเหตุขึ้นอาจจะบานปลายได้ นะ ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ย ราศีธนูนะ มีโอกาสที่จะ พอที่จะ ได้ลุ้นอยู่บ้างแหละนะครับ พอที่จะได้ลุ้นอยู่บ้างนะ แต่ก็อาจจะ อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ธนูนะ อ่า ในวันที่ หนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่ สิบหก นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ เรื่องโชคลาภนะ อยู่ในระดับกลางๆ อ่า เพราะดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในภพอริเนาะ ถ้าจะบอกว่า อุ๊ย แหม มันง่ายดายเนี่ย <laughs> มันก็ไม่น่าจะใช่ นะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปลุ้นเอาแล้วกัน ในงวดต่างๆนะ ในคลิปที่หมอแมนทำเจาะให้ว่าโชคลาภคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ไปดูตรงนั้นดีกว่า นะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของดวงชะตาราศีธนูในเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ครับ